สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2ที่อำเภอ บ้านเกิดผมนะครับ ผมจะไปฉีดแอสตราเซเนกานะครับ และไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนของที่นี่กันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะบริการดีขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันเลย วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศฉีดวัคซีน เข็มแรกและเข็มที่2ของอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนตัวผมนะครับมาฉีดเข็มที่2นะครับ ได้รับคิวที่30นะครับ เข็มแรกฉีดไปแล้วยังไม่มีอาการ มีหรือมีผลข้างเคียงนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมีน้องๆจากโรงเรียน ต่างๆมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ คุณหมอหรือ ทางหน่วยงานราชการก็กำลังเรียกคนเข้าไปซักประวัติหรือ
บัตรคิวยกขึ้นเลยครับ อันนี้มาฉีดเข็มที่1นะครับ
วัดความดันนะครับ
เราจะฉีดวัคซีนซิโนแวคให้นะครับ
ด้านนอกคุณหมอก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน
พอฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วอีก 3-4 สัปดาห์
เกี่ยวกับ
เราจะนัดฉีดเข็ม 2นะ
ผลข้างเคียงนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนนะครับ
ตั้งให้นะครับ2จะได้บัตรคิวสีฟ้ายกมือ สีฟ้าครับ อันนี้จะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้นะครับ จะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างรวดเร็ว นะครับ แต่ก่อนถ้าฉีดแอสตราเซเนกาเข็มหนึ่ง นะครับ กว่าจะได้ฉีดเข็ม2ต้องรอระยะเวลา 3-4 เดือนภูมิคุ้มกันมันตกไว้นะครับเฮาเลยบ่รู้ตอนนี้อำเภอเฝ้าไร่เฮานะครับ เป็นอำเภอที่มีอัตราป่วยสูงสุดในจังหวัดหนองคาย หนึ่งคือกันครับที่หนึ่งท้ายหมู่ แปลว่าจังไหนได้ที่โหลได้ที่สุดท้าย100 คนชาวเฝ้าไร่ผู้ได้ฉีดวัคซีน23 คน วันท่านผู้ใดเต็ม18 ปีแล้วก็ต้องมาฉีดสีเหลืองครับ นะท่านผู้ใดเต็ม18 ปีแล้วก็จะมาฉีดสีเหลือง อันนี้ลูกๆนักเรียนจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้เด้อ
และตอนนี้คุณหมอก็ให้ความรู้
หากก็ส่งมาจากอเมริกาลงเครื่องฮ้อนๆฉีดให้ลูกให้หลานนะไฟเซอร์
ให้การแนะนำแก่น้องๆนักเรียน ที่มาฉีดวัคซีน ในวันนี้นะครับ
ข้อปฏิบัตินะลูกๆจำไว้ หลังจากฉีดวัคซีน2 สัปดาห์ งดการออกกำลังกาย ผู้ใดเป็นนักเรียนที่เป็นนัก ซ่อมแรงอย่างก็แล้วแต่ให้งดออกกำลังกาย2 สัปดาห์ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ลูก7เบิดมือเนาะ7บวก15เป็นเท่าไหร่22วันที่23ค่อยจะออกกำลังกายได้เด้อ จำไว้เด้อ นะครับนักเรียน ก็เด็กชายเด็กหญิงขั้นอยากออกได้กับว่าเป็นอย่างเพราะว่ามันคุณนะครับแต่นักเรียนชายลูกให้งดออกกำลังกาย2 สัปดาห์เด้อผู้ใดที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับที่เล่นกีฬานะครับงดก่อนนะ เข้าใจตรงกันนะครับบอกกันเด้อนะ
นี่คือบรรยากาศภายในหอประชุมที่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับ จะแบ่ง ออกเป็น 7 จุดนะครับ
564สำหรับแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับ28 ตุลาคม
อย่างจุดนี้จุด ที่น้องๆนักเรียนน้องเสื้อแดงเขาเข้าไปนั่งคือจุดที่ วัดความดันนะครับ
กับบัตรประชาชนนะครับจะใช้ 2อย่างถ้าท่านต้องการด่วน
และตอนนี้ก็เริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ
ต้องการเอกสารด่วนถือมา2 อย่างครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกับ
บางคนก็มาฉีดเข็ม 2นะครับบางคนเข็มแรกก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ
บัตรประชาชน ส่วนท่านที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอเฝ้าไร่อยู่แล้ว
ที่นี่ฉีดเข็มแรกเป็น ซิโนแวคนะครับ เข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกานะครับ
สามารถที่จะรอ กาที่แสดงผลอยู่ด้านขวามือของท่าน ท่านกลับบ้านเลยนะครับ
ส่วนจุดนี้คือจุด
ไม่ต้องรอเอกสาร
ที่ ถามหรือซักประวัตินะครับ นี่ครับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ
ร่วมกันทั้งประเทศนะครับระบบการบันทึกวัคซีนใช้ร่วมกันทั้งประเทศ
จุดนี้คือจุดคนที่มานั่งรอฉีด
ออกเอกสารให้ไม่ทันจริงๆ
วัคซีนนะครับทั้งเข็ม1และเข็ม2และขั้นตอนสุดท้ายคือ นั่งพัก
น้ำดื่มมีบริการที่ด้านหน้านะครับ
สังเกตอาการ 30 นาทีนะครับ
ตอนนี้น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วอาจจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่ก็ดื่มได้นะครับ
และระหว่างพัก 30 นาทีรอเช็คอาการตัวเองก็จะมีคุณหมอ
ให้เลือดไหลออกแล้วหยุดยากนะครับ
คอยพูดคุยคอยให้คำแนะนำ
ถ้าจะต้องให้เลือดแข็งตัวซะก่อนนะครับพอดีแหละครับกลับไปถึงบ้านเลือดแข็งตัวพอดีแก่
อยู่ตลอดนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จนะครับ ทางอำเภอก็จะมีโรงทานนะครับ ให้ทุกคนได้กินกันนะครับ